สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ โค้งสุดท้ายของพ่อเซียนสองห้องมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเนาะแล้วก็กดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเซียนซองพาไปเบิงว่ามื้อนี้พ่อเซียนสองห้องมีโค้งสุดท้ายแบบใดมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 28 มิถุนา2566 แล้วนะคะ อีกบ่กี่มื้อนะคะ ก็จะถึงเลขรัฐบาลไทยแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนกะเริ่มนะคะ เบิ่งแนวทางแล้วนะคะ เอาไปหยิบไปจับไปหาแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะเซียนซองก็มีโค้งสุดท้ายเนาะของพ่อเซียนสองห้องนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะพ่อเซียนสองห้องเนาะเพิ่นกับปล่อยต่องวดออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเลขพ่อนะคะ เข้ามาสองงวดติดแล้ว และก็ปล่อยต่องวดออกมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เอาไปพิจารณาตั้งแต่ต้นๆงวดแล้ว เดี๋ยวเซียนซองทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะคะว่าตัวเลขเนาะที่พ่อเซียนสองห้องนี่ปล่อยออกมาเป็นตัวใด เพราะว่าหลายท่านหลายคนก็จะบ่เห็นคลิปนะคะ อาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปบ่มีเวลาว่างเบิ่งนะคะกะเดี๋ยวขอทวนแนวทางนะคะต่องวดให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันก่อนนะคะเห็นบ่ล่ะคุณพ่อคุณแม่อ๋อคือสีจางสีสีแถบบาทที่นี้ เดี๋ยวขอปรับแสงก่อนนะคะได้แล้วนะคะทางนี้เนาะนี่คือแนวทางนะคะ เลขรัฐบาลไทยของพ่อเซียนสองห้องนะคะ ที่ปล่อยออกมาต่องวดเลยนะคะ ประจำงวดวันที่1ที่จะถึงนี่แหละนะคะ1 กรกฎาคม 2566 ค่ะ อันนี้คือสูตรคำนวณของพ่อนะคะ เด่นวิ่งรูดงวดนี้นะคะ ให้2กับ0มานะคะ เด่นมากคือ2ค่ะ ให้เลข3ตัวมา2หางนะคะ ก็มี028 029 ค่ะ ส่วนเลขจับคู่นะคะ ชุดเน้นนะคะ6หางค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ก็มี20 28 29 80 89 แล้วก็90 นั่นเองค่ะ ส่วนตัวที่พ่อเซียนสองห้องมักเป็นพิเศษเนาะชอบมาก3หางนะคะ มักแห้งกมูวสันชอบมากเป็นพิเศษไปที่ 0 28 แล้วก็ 29 นั่นเองค่ะ ส่วนชุดกันในงวดนี้นะคะ ฝากกันมา 3 หางค่ะ กันไปที่ 21 81 แล้วก็ 91 นั่นเองค่ะ อันนี้คือสูตรคำนวณนะคะ ที่พ่อเพิ่นปล่อยออกมาต่องวดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วมื้อนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนก็จะสงสัยว่าโค้งสุดท้ายเดเซียนซองเป็นแบบใดนะคะ โค้งสุดท้ายของพ่อเซียนสองห้องนะคะพ่อบอกเลยว่าทุกๆงวดพ่อจะมีโค้งสุดท้ายให้ โค้งสุดท้ายนี่ก็คือ เลขมีที่มาเม็ดเดียวว่าสั่น ฮะ <laughs> พอไล่กระยายห้างอีกนะคะ เดี๋ยวเซียนซองขอเขียนใส่กระดาษก่อนนะคะว่า เลขมีที่มาเม็ดเดียวนะคะ งวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นี้ จะเป็นตัวไหนจะถูกใจคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่านะคะ อ่ะ เลขมี ที่มาวูสะกดพร้อม <laughs> ต้องมีคำว่าเม็ดเดียวพร้อมที่คุณพ่อคุณแม่ เม็ดเดียวนะคะ งวดนี้คือ 049ว่าสั่น นี่คือเลข3โต1หางนะคะ ที่พ่อเซียนสองห้องปล่อยออกมานะคะ แล้วพ่อก็แยกมาให้นะคะ เป็นเลขจับคู่นะคะ แยกได้3หางค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แยกเป็น04 09 แล้วก็94นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ อ่ะ เซียนซองเขียนเป็นโตแดงๆนะคะ ไว้ข้างล่างเลยกันแล้วกันนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนสองห้อง เลขมีที่มาเม็ดเดียวนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ เลขมีที่มาเม็ดเดียวงวดนี้ก็คือ049นะคะ แยกเป็นเลข2ตัวก็ได้04 09 แล้วก็94นั่นเองค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนาะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยของพระเซียนสองห้องในงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2566ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือวันนี้28 29 30อีก 2-3 มื้อคุณพ่อคุณแม่อีก2มื้อนะคะก็จะถึงเลขรัฐบาลไทยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเซียนซองทวนอีกรอบนึงเนาะข้างบนนี่คือสูตรคำนวณที่พ่อปล่อยต่องวดค่ะคุณพ่อคุณแม่ เด่นวิ่งรูดคือ2กับ0เด่นมากคือ2นะคะ เด่นมากนี่ก็คือตัวที่พ่อเซียนสองห้องชอบมากเป็นพิเศษนะคะ ในส่วนเลขวิ่ง2ตัวนี้ว่าสั้น ให้เลข3ตัวมาทั้งหมด2หางนะคะ ก็มี028 029นั่นเองค่ะ ส่วนเลขจับคู่ชุดเน้นนะคะ มี 6 หางนะคะ 20 28 29 80 89 90 ค่ะ ส่วนชุดกันนะคะ มีอยู่ 3 หางค่ะ งวดนี้นะคะ กันไปที่ 21 81 91 ค่ะ ส่วนตัวที่พ่อเซียนสองห้องชอบเป็นพิเศษนะคะ ชอบมากไปที่ 20 28 29 นั่นเองค่ะ และกะโค้งสุดท้ายนะคะ ที่มานำเสนอในมื้อนี้นะคะ ก็คือเลขมีที่มาเม็ดเดียวนะคะ ให้เลข 3 ตัวมา 1 หางนะคะ ก็คือ 049 แยกเป็นเลข 2 ตัวนะคะ เลขจับคู่ได้ 3 หางค่ะ ก็คือแยกออกจาก 049 นี่แหละคุณพ่อคุณแม่ ก็คือ 04 09 และก็ 94 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ใครที่รอแนวทางของพ่อเซียนสองห้องนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นเนาะ ที่จริงทางช่องลงต่องวดให้แล้ว แต่หลายท่านหลายคนก็เพิ่งจะเข้ามาเบิ่งคลิปนะคะ แล้วก็หาคลิปต่องวดของพ่อบ่เจอนะคะ เซียนสองก็ถือโอกาสได้มาทวนนะคะ สำหรับเลขสูตรคำนวณของพ่อนำ แล้วก็เลขโค้งสุดท้าย เลขมีที่มาเม็ดเดียวด้วยนะคะ ชัดเจนแล้วนะคะ พ่อเซียนสองห้องบอกว่า คืออีกคือเก่างวดนี้ว่าซั่น พ่อคิดว่าบ่พลาด สามงวดติดแท้แน่นอนว่าซั่นเด้ พ่อว่า <laughs> คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ แต่ละเซียนเพิ่นปล่อยมาเพิ่นก็มีความมั่นใจของเพิ่นอยู่แล้วนะคะ ถ้าบ่มั่นใจก็คือสิบ่ปล่อยตัวเลขออกมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งดอกนะคะ นะ เอาไปวิเคราะห์ดีๆนะ เอาไปเบิ่ง เอาไปเปรียบเทียบกันหลายๆเซียนนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านคือเก่านะคะ บ่มีไผฮู้ได้ว่าเลขสิออกตัวใดแท้นะคะ พอคำนวณออกมาแล้วได้ตามนี้ ก็เลยเอามาแบ่งปันแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนำกันเนาะ ท้ายคลิปแล้วนะคะ เซียนสองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่คอยรับชมรับฟังคลิปนะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้จนจบนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ คลิปหน้านะคะ จะเป็นแนวทางดีๆของใคร ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำ คลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ